อืม yes ยังไงเรา ไม่รู้แต่ออกเป็นตะเกียงก็แปลว่าตะเกียง จินนี่เอ๋ยและตะเกียงโอ้ยวันนี้สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะแล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะเราจะมาเปิดกาชาต้อนรับ patch ใหม่ สามจุดหก กันอีกแล้วฮะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็มีคนมาเปิดกาชากับผมฮะพอสมควรอีกแล้วเหมือนกันฮะในรอบนี้จะเป็นทางของตู้ Nahida กับ Nilou rerun ฮะและก็มีอาวุธประจำตัวของทั้งคู่เข้ามาด้วยฮะในคลิปนี้เหมือนเดิมฮะเราจะมาวัดกันเลยฮะว่ารอบนี้ใครจะโชคดีใครจะเกลือใครจะรอดใครจะไม่รอดกันฮะซึ่งในคลิปนี้ต้องบอกไว้ก่อนแล้วว่าผมเองเนี่ยก็เปิดไม่เยอะสักเท่าไหร่ฮะเพราะฉะนั้นผมจะพาไปดูกันที่ ไอ ดี ของเพื่อนทางบ้านกันก่อนเลยดีกว่าฮะเพื่อการเสียเวลาไปดูกันที่ตู้กาชากันเลยดีกว่านะฮะและก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card ไว้ด้วยนะฮะที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆฮะได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะไม่ว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password หรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี ฮะราคาแพ็คก็ตามภาพได้ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลยฮะที่สำคัญฮะทางร้านเนี่ยได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะปลอดภัยไม่โดน refund อย่างแน่นอนฮะลิงก์ก็อยู่ทางใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะเป็นทางด้านของอาวุธ แต่เราจะหวังแค่อาวุธสีดาวอันนี้ซึ่งซึ่งเป็นอาวุธที่ดีมากๆสิบโรก็จบแล้วสำหรับพลังมือทองเราไม่ต้องพูดกันเยอะฮะ จบ นี่ไง ดูเลย เดี๋ยวดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวดูกันเลย เดี๋ยวดูดูกันเลยดีกว่าดาบมาแล้วเห็นไหม นี่ดาบอีกเล่มหนึ่ง Nope. ดาบเหมือนกันแต่ดาบใหญ่ เฮ้ย ผมอาจจะพูดไม่เคลียร์เออผมอาจจะพูดไม่เคลียร์ คือผมพูดคำว่าดาบไงแต่มันยังไม่มีคำว่าเล็กหรือใหญ่ ผิดที่เทพกาชาเองเทพกาชาพูดไม่เคลียร์ป่ะ ไป สำแดงเดชหน่อยดิทองออกมาเลยดิ ทองโลต่ำหน่อยดิสำแดงเดชหน่อยไม่เป็นไรยังไงรอบนี้ก็ได้ดาบแล้วเพราะว่าไม่น่าได้กดต่อแล้วเพราะว่า นะ รู้ๆกันอยู่ พลังมือ เกลือ ออกเป็นสื่อเวท ทองไม่ออกแต่เราลุ้นสีดาว ดาบ เรียวๆเล็กๆไม่เอาใหญ่ อยากได้ดาบเล็ก ออกดาบใหญ่ ออกสื่อเวท ออกธนู หลบเก่ง แม่งหลบไปเรื่อยอ่ะ ต่อไปออกหอกไหม อ่าหลบเก่งจริงๆพลังของคนชนเทพ และข้าขออัญเชิญ ตะเกียง Nahida เอ้าไม่ทอง ไม่เป็นไรข้าขออัญเชิญดาบเล็ก อ๋อ my god สามหรือสี่ก็ไม่รู้แต่ว่า ดาบนะ แต่ใหญ่ทุกอันฮะไม่มีเล็กเลยใหญ่ทุกอัน โอ้ my god ลึกสุดใจ คาซึฮะถือฟาโวไปแล้วกันทั้งหมดแล้วผมคิดว่าน่าจะทันหนึ่งทองพอดีนะถ้าเกิดว่าไม่ได้ซวยมากนะฮะอาจจะมาเร็วก็ได้ผมเริ่มเลยสิบโลแรก มา โชว์หน่อยดิว่ามือทองก็คือมือทองอยู่บนในข้ามแม่งไม่มานะ ให้ตายเถอะ หมดแล้วปะเนี่ย เฮ้ย มีมีดาวครบหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยสี่ดาวอะ โอ้ยังดาวไม่เต็มนะยังก็ถือว่าไม่แย่ถือว่าเปิดเก็บดาวไปแล้วก็อันนี้อันแรกด้วยสื่อเวทเซ็กอันแรกด้วยนะเนี่ยทำไปเล่นบัฟสมาชิกมาแล้วอย่างนี้มันก็ต้องมาแล้วไม่วะ Nahida อ้าว Nahida ไม่อยากช็อตดิ Nahida แม่งช็อตอะคือคือจังหวะเมื่อกี้ต้องมาแล้ว Nahida คือเราเราเราซ้อมคิวกันไว้แบบนี้ไม่เหรอ Nahida เราแบบ เราต้องออกมา ผิดคิว Nahida ไม่เล่นผิดคิวตายแล้วโอ้โห ตายตายตาย Nahida เล่นผิดคิว เฮ้ยไม่เหมือนที่ซ้อมเอาไว้ เราซ้อมแบบเราต้องออกมาจังหวะนี้ไม่เหรอ Nahida Nahida ไม่เล่นผิดคิวแล้วตายแล้ว ตายแล้วโลสุดท้ายถ้า Nahida ไม่มานี่คืองิดเลยนะ <laughs> รอบนี้ไม่ผิดคิวแน่นอนเรานัดกันไว้ เรานัดกันไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วน้องนะ yes และ คือ ไฮไลท์ มาเป็น รับไป พลังแห่งบัฟ yes ยังไง แล้วมาพร้อมกับ donate Super Chat สีฟ้ามาฮะขอบคุณสำหรับคุณอาร์มด้วยที่ buff มาในถูกจังหวะพอดีฮะโอ้โห คือมา buff แบบ buff ลงพอดีแล้วแบบ ปึ๊บไปเลยคือแบบมาเลยอ่ะนี่แหละตามนัดสงสัยต้องจ่ายค่าตัว Nahida เพิ่มไงถึงจะเล่นเล่นตามบน <laughs> โอเคได้ไปฮะยินดีด้วยฮะแล้วก็เมื่อกี้ ขอบคุณ donate อุ้ยมันออกทองนี่ถ้าเปิดโหมดอะไม่ดีกดสิบมันก็ท้องแตกแล้วงั้นผมก็จัดให้เลยแล้วกันเนาะ จัดให้เลยแล้วกันเนาะ มาด้วยพลังอำนาจของเทพกาชามือทอง ข้าขออัญเชิญ Nahida นี่ยังไง โชว์มันไปเลยดีกว่า ว่า Nahida แบบ double มันเป็นยังไง แบบ double มันเป็นยังไง แบบ double มันเป็นยังไง และมันยังไง และ
ฮะ
เฮ้ยโหยโอ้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 ยใจเริ่มไม่ดีแล้ว โอ้โหลึก มันก็สองตัวติดอ่ะมันก็ ไม่ยากนะเอ๊ เอ๊ Nahida มันออกไม่ยากนะวันนี้นะปลดซีไปไม่รู้ซีเท่าไหร่นะฮะ สิบโลก็เสียวได้ผมว่าได้แค่เสียวอ่ะ
ฮะ
สิบโลตะเกียงนะ อาวุธนะสิบโลด้วยความอำนาจแห่งเทพกาชามือทอง และ Easy Card ข้าขออัญเชิญ ตะเกียงวิเศษจินนี่ ยังไง โอ้โห มือมันทองจริงๆโอ้โห ไม่รู้แต่ออกไปตะเกียงก็แปลว่าตะเกียง จินนี่เอ๋ยและตะเกียงโอ้โห วันนี้ คือแบบ มือมันทองไปแล้วตอนเนี้ยคือแบบชุบทองแล้วอะตอนเนี้ยคือมือชุบทองแล้วอะ คือแบบ นี่ไงคือพลังมือทอง จงจำเอาไว้นี่นะฮะคือพลังเทพกาชามือทอง กดอะไรก็ออกฮะ ได้เสียวไหมผมบอกเลยผมบอกแล้วว่าได้เสียวอยู่สิบโลอ่ะสิบโลก็เสียวได้ เพราะฉะนั้นคลี
場内爆破は弾ける
ค่ะขอเชิญไม่เมื่อกี้มันจะพูด ไม่มีทางให้พูดหรอกไปเลย โอ้มันไม่เคยจะออกเร็วอ่ะ คือมันแบบสิบและออกเลยได้ไหม สิบยี่สิบออกเลยได้ไหม โดริอะไรก็ได้เพราะว่าผมไม่มีดาวนะฮะโด <laughs> เชื่อหรือไม่โดริกับเลล่าไม่มีดาวเออเออได้อยู่ได้อยู่อะไรก็ได้ที่ที่ที่ไม่ใช่ชิโนบุก็ได้หมดเลย เนี่ยเพราะว่าดาวยังไม่เต็มนะ
ことない模様だから見てみる？
ดูหน้าคลีมาทำตาใสแบบแล้วยังไง
爆弾持ちすぎたのかな。
แล้วยังไงฉันจะแบบฉันจะไม่อัญเชิญมาแล้วยังไง ฮะแล้วยังไง สี่สิบ เลล่า อุ้ยเลล่าสองตัวดีแล้วดีแล้วดีแล้วดีมากอันนี้คือดีมาก top เลย top form เลย ไม่บ่นไม่บอกไม่กล่าวไม่ดีขึ้นเลยนี่เลล่าสองตัวดาวยังไม่เต็มนะ อันนี้ไอดีผมเองนะสองตัวดาวยังไม่เต็มฮะถือว่าเก็บดาวไป มาอีกสักสิบโพลแล้วกัน พอแล้ว ยังไง คลี พลังอำนาจ แห่งเทพ พระเจ้าแห่งคลี ข้าขออัญเชิญ อืม yes ยังไงเรา ยังไงวันนี้ไม่หลุดเลยวันนี้ไม่หลุดสักไอดี วันนี้คือมือทองหรือเปล่า วันนี้คือไม่หลุดสักไอดี Nahida สามตัวก็สามตัวเลยฮะสามทองสามตัวเลยไม่มีคำว่าหลุดว่ะ <laughs> พอแล้ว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 เดี๋ยวผมเก็บอีก สามพัน เพชรเนี่ยไปไปเปิดในตู้หมอ โอเคมาแล้วก็จบแล้วฮะสำหรับไฮไลท์กาชาในวันนี้ฮะเรียกได้ว่ารอบนี้เปิดมาเยอะสักเท่าไหร่แต่ว่ามาเต็มทุกคนฮะเรียกได้ว่าทุกคนในวันนี้ฮะโชคดีหมดเลยฮะเรียกได้ว่า Nahida มากันรัวๆฮะไม่มีหลุดไม่มีการันตีฮะได้หมดเลยฮะแล้วก็อาวุธเนี่ยก็มีคนเปิดเหมือนกันฮะก็ได้เหมือนกันฮะเรียกได้ว่ารอบนี้โชคดีกันทั่วหน้าเลยนะฮะก็เรียกได้ว่าครบๆกันไปนะฮะเรียกว่าหายากมากรอบกาชาที่รอบไหนเนี่ยจะดวงดีกันทุกคนฮะผมเองก็ได้ Nahida มาเป็นทางด้านของ Nahida ซี สอง นะฮะก็เหลือตู้หน้าเนี่ยน่าจะโดนหนักเลยฮะตู้หมอกับคาเวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะหลุดยับยับฮะยังไงในคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะยังไงก่อนจะไปฮะก็ฝากไว้นิดนึงฮะใครที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวละคร Nahida หรือว่าเกี่ยวกับใน patch นี้ฮะ สามจุดหก เนี่ยผมจะแปะข้อมูลทั้งหมดฮะเอาไว้ให้ทางด้านปักหมุดในคลิปนี้เพื่อนๆก็สามารถเลื่อนลงไปฮะกดดูได้ตามใจชอบเลยเช่นเดียวกันฮะเหมือนเดิมฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและก็ลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย